เหลียวงวกคุณงวกเพ และเหลียวงวกคุณงวกเพ เห็นอ๋อ
เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม
กลางไว้เถอะมัน
ไม่รู้แหละ ตรงไหนเดียว
อ๋อแสงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีตัวมานำบ่เฮ้ยมีตีหนึ่ง
มีตัว ด้านหน้าเลย มีก็เอา
มันลงน้ำกู <laughs> ทีเดี
กูลงด้วยกันนี่แหละ
โอ้ยตายแล้ว
หาปืน
โอ้ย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 
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวผมข้ามทางก่อนนะ
เฮ้ย ลุก
ดูลักษณะแล้ว
หาปืนก่อน บ่ได้ปืน
ดูลักษณะ
บ่ได้ปืน
ผมต้องข้ามทางก่อน
โอ้ยปืนก็บ่มี ว้าวได้ลูกซองแล้ว
สวยได้ลูกซองเหมือนกัน
ได้ลูกซองแล้ว
เคลียร์เคลียร์
ชีวิต
อยู่ไหนวะ สวย นี่ปืนไปไหนหมดวะเนี่ย สวย สวยคุณเฮียสุดยอด
นี่
เอ๊ะไง
ยิงอายบ่หำกูเกือบตาย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เฮ้ย ดีบีเอส สบายแล้วกู เดี๋ยวผมข้ามทางนะ
ปูน นำกันนั่น ระวังเด้อดิผมหาจังหวะก่อนใจเย็น
โอเคโอเค
พันยาก่อน เกือบตาย
เดี๋ยว ขอชิดก่อนจะได้ยิงเห็นตัวง่ายขึ้นนะ
สู้กันได้บ่นี่
น่าจะได้ละ น่าจะชุบกันแล้วนะ
M16 M16 ก็แห้งเดี๋ยววะ
ดีดี เฮ้ย ข้างหน้า เฮ้ยข้างห้องน้ำหลังห้องน้ำ น็อก
บ้านหลังสีฟ้า เครื่อง
สีฟ้าครึ่งมันคือยังไง
<laughs> อันด้านล่างสีฟ้า อัน
โอ้ยด้านหน้านี่บ่
บ้านนี่ อันนั้นแหละคือนั่นแหละ
โอ้ สีฟ้าครึ่งนะ
ปูนมันยิ่งมันไปทำ
เฮ้ย
ตัวหนึ่งข้ามไปกัน
โอเค
สองตัว
ซ้ำเลยไหม สวย
ตาย ต้องสูบได้ตัวเดียว
น่าจะชุบกันได้ดึงกันขึ้นมาละ ลุยชิดเลย สวย
บอสแล่นไปหา เอาเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
มีคนเหลือคนบาด
ตรงไหน
ดัน
เฮ้ยนั่นไงเสียงเท้าน่ะ
โอ้
ไม่รู้อะไรหรอ
ดันแล้ว
สวยเฮ้ยได้ยินเสียงละ
โอ้ยเห็นหูแล้ว เดี๋ยว
นั่นไงเสียง
อยู่ทางนี้
ชาร์จเลย สวย
อู้ซาซาเสียดายเด้
เฮ้ยกระโดดมาแล้วห้องน้ำ
เฮ้ย
โอ้
เออ
นั่นแน่
สวย บักของน้ำบ่
ใช่ใช่ใช่
มันกำลังสุบกันอยู่นี่
ยิงที่ละ
หลังห้องน้ำ
เออ ห้องน้ำไหนล่ะ
นี่ทั้งพี่ดูดิ ยางมาอีกขึ้นเงี้ยสันสองเสียนอยู่
โอเคโอเค
กูขึ้นสันสองป่ะ
เฮ้ย หลัง เสียงสวรรค์นะ
ระวังระวัง
เฮ้ยนี่ไง ยิงละ เอาพวกนี้เอา
ระวังระวัง เอาเนี่ยอยู่ดิ
เดี๋ยว หาจุดก่อน
ไปพี่
โอเค ยังไง ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า
อยู่เฮียนหลังไหน
หลัง สองชั้น เนี่ยด้านหน้าผมเนี่ย
เอาเกาะก่อน ท่านมีเกาะ โอ้ย การ
ชิดเลยดีกว่า มา
ตาล
ด้านหลังหมดหรือยังเนี่ย
โอ้มีเบิดล่ะ
โอเคไม่มีก็ไม่มีนะ
น้ำตาล
เอ๊ะยังไงเสียงเท้า
แบบ เดี๋ยวหามุมก่อน
โอเค นี่ไงได้ยินเสียงละ เอ๊ หาจุดเขายังไม่เจอนะได้ยินเสียงอยู่ โอ้นิ่งเหลือเกินนะ โอ้
หามุม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
มากไง พูดไปเลย
อยู่บ้านชมพูอ่ะ
ทิศก็ได้
บ้านหลังชมพูชั้นเดียวอ่ะ
บ่ต้องโผล่ขึ้นหน้าต่างเด้อ
ชั้นเดียว หลังชมพู
มากไปโลด เออ โอเค
เดี๋ยวระเบิดไม่ชิม
ดาดฟ้าโอเค
ดาดฟ้านั่นแหละ เอาไป หน้าสั่นเทียเทียเลยนะนั่นน่ะ ผมว่าไปอีกหลังดีกว่านะ อย่าไปจอบ
เจอกูเตะระเบิดแล้ว
สวย เอาไปอีกไป
แทนเป็นตัวหน่อยๆแท้
เดี๋ยวไฟไปกินอีกลูกนึง
เดี๋ยว
เอาไป
กำลังอ้อม
นี่ไง
ใส่สูตรอ้อมก่อน
สูตรอะไรเยอะแยะ อยู่ด้านล่าง ขึ้นไปอีกละ
ชมพูหน่อยชมพูหน่อย
อ๋อยังไงเจอละเจอตัวละ
ใช่ล่ะชมพูหน่อยอีก
คุณยังไม่เจอบ้านอีกเลยคุณอยู่ไหนคุณเฮีย ผมไม่รอคุณละ
ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดน เฮ้ยเขาเจอผมละ มานี่เนี่ยเรียบร้อย ตายเลย
ตายเลยบ่
เออ
มันไปใส่วะ
เพื่อนน่าจะตายหมดแล้วนะ
เหลือตัวเดียวหรือสองตัว
ตัวเดียวหมดแล้วเนี่ย
ตายเบิดเลยบ่
เออตายหมดแล้ว
เอ้า แปลกว่ะ
แปลกอะไรหรอ
ที่
เก็บของเก็บของ โอ้ย ไม่ได้คูณ 4 แล้ว
เกมแล้วยิงไว้หลายตัวนึง แบบ คราวนี้ครับ
ไปนี่
เอ้ยล่ะ
เฮ้ย ไหน อย่างไวคุณรีเฮีย <laughs> เฮ้ย มา
เรียน ไป
นี่
นี่
ไม่ทันละ ใครเร็วใครได้
แบ่งปันนี่ตีแบ่งปันคิวนี่ตี
ใครดีใครได้
อี
เร็วๆรีบซื้อของเร็วๆวงไปแล้ว
สาม
ไปลุยกัน ขอซื้อกระเป๋า3ก่อน อย่างน้อยของต้องเต็มกระเป๋า ไป ต้องได้ข้ามฝั่งนะดูจากวงแล้ว
แถวนี้มีบ่เอ้า
เออโอ้ ย
บ่เห็นเลย
โอ้ย
พอดีมันลงคอยพอดี
สายตาคุณ
เต็มลำเลยฮะหน้าบุ้ม ไปเข้ม
เออไปเคมหน่อย เอาเอ้ยเราแวะบ้านชุบดีไหม
เอารถไปเข้ม แถวนี้บ่
ไม่บ้านชุบอ่ะ เออฝั่งนู้นอ่ะ
Marked a location.
อ้อมไปดูเผื่อมีคนกำลังชุบกัน
เอ้ยกันนี่ล่ะ
ไปอ้อมไป
ไปเลยเนาะ
เผื่อมีคนชุบกันแถวนี้นะ เราจะมาแจม ไม่มีนะ นี่ไงมีดาเซียเปลี่ยนไหมล่ะ เปลี่ยนรถ น้ำมันเราจะหมด นี่เราต้องรอบคอบนะ ไปเรโซนก็มาแล้ว
มีตัวโดดอยู่ ครับครับ
กลัวเขาดักสะพานอย่างเดียวนะ
คิดว่าสิมีตัวดักอยู่เด้
นั่นแหละ น่าจะมีถ้าวงแบบนี้
airdrop ลงใส่
AirDrop ไม่รู้ ไม่สนใจ
เป็นกระดูกหน้าเดี๋ยวทั้งหน้าเด้อ
ให้ยิงไหมล่ะ
เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวต่ำเอา
เออ
บ่
มัน เอาไป
เออ
ตามให้ดูเร็วๆโอ้เจ็บ <laughs>
<laughs> โหดโหด
บอทมึงก็ยิงกูเนาะแทนที่จะยิงคนชน
<laughs>
<laughs>
เอาเที่ยวนี้ก่อนบ่ล่ะ
ไม่ข้ามสะพานเลย
คือใด
ข้ามสะพาน
ข้ามแล้วเนาะ
ไปลุยเลยเฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมคนนั่นน่ะ สวย โอเค
น็อกอยู่ตาย
น็อก
ได้ล่ะ
นี่ไง ไปเลยลุย เก็บของมาเหรอ
เห็นเว้ย
เอา
เอาแล้วเนาะ
เอาก็เอา โอเค
โอ้เอากดบ่ได้ ไป
ไป
หมอบหยังหน้ารถเขาหมอบข้างรถ มันสิกดขึ้นได้
<laughs> ใช่ไหมน่ะคนไหมน่ะ
ทางไหน
นั่นหน้าน่ะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ก็เจ็บเนี่ย <laughs> โอ้ยโผล่หัวให้เขายิงกูเนี่ยสู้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  <laughs> โอ้ย
โอ้ โอ้ ที่ไหนดีวะ
โดนดักอีกแล้ว
มันคือแม่นแท้เรา มันยิง
ยิงก็ไม่แม่น เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ย